ก็ขอสวัสดีกับทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการของผมรายการใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Reviewer สั้นๆนะครับ เป็นการรีวิวที่ แบบสั้นๆเรียบง่ายไม่มีอะไรนะครับ ก็รีวิวไปงั้นแหละไม่มีอะไรฮะ มาดูกันนะครับ วันนี้ผมสิ่งที่ผมนำมาคือหูฟัง BEAT นะครับ ยี่ห้อ BEAT สีเทานะฮะนี่ เป็นฉบับบลูทูธอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสายครับ แล้วก็อันนี้ครับ ไม่ใช่ของแท้ครับ ของปลอมครับ ซื้อที่สำเพ็ง700ครับ มาดูภายในกล่องกันนะครับ ภายในกล่องก็จะมีแค่หูฟังอันเดียวนะครับ ไม่มีอะไรเลย ฮะมาลองเปิดลองใช้ดูจริงๆ นี่ นี่ครับ สวยนะครับ ส่วนด้าน จะ อีกด้านหนึ่งจะเป็น รูปตัว B แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกด้านจะเป็น พวกปุ่มต่างๆ5ปุ่มนะครับ อันนี้ปุ่ม power เปิดให้ดู นี่ อีกรอบ ค้นหาบลูทูธครับ แล้วก็ปิด ปิด ปิดสิ โอเค อันนี้จะเป็น volume ครับ ปุ่ม volume ทั้งสองอัน จะบวกจะลบ ตรงกลางจะเป็นการรับสายโทรศัพท์ครับ ด้านบนจะเป็น ฟังวิทยุนะฮะ ก็ ผมขอจบการรีวิวหูฟัง BEAT เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามรายการผมใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ